อ่ะนะครับต่อไปคงจะเป็นบั้งไฟแสนนะครับ จากท่านสอบตเปิ้ลหมู่หก กับคุณสุทธิพงษ์โยหาสิทธิ์ พร้อมครอบครัวนะครับสร้างผลงานโดยทีมงานบาซูก้า นะครับเอานะครับที่บ้านเฮาแต่ละเอ็ดบุญเอ็ดศิลนะครับ
ชุดประดับเริ่มเลยครับชุดประดับเริ่มเลยเริ่มเลย ผลงานการสั่งสรรค์ของทีมงานปุยเมฆนะครับ พยักไล่จากอำเภอพนมไพรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผู้หาบั้งไฟหมื่นกับหาไปครับผมจะปล่อยบั้งไฟแสน ธงแดงลงครับธงสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานนะครับจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป สุดยอดนะครับมวนหูนะครับเสียงต่อแตกนะมวนหูเหลือเกินนะครับ เสียงต่อแตกมามวนหูเหลือเกินนะครับหมุนออกจากต้องเลยนะครับหมุนออกจากต้องเลยนะครับ อ่ะสำหรับบั้งไฟหนาสามนะครับบั้งไฟหมื่นนะครับเจ้ากันนะครับเจ้ากัน สุดความสามารถนะพี่น้องเด้อเจ้ากันครับ บั้งไฟแสนนะครับออกตัวได้นี่สุดยอดนะครับ ผลงานการสนับสนุนทีมงานปุยเมฆนะครับ ล้างไปลูกล้างให้สะอาด เผาดันเดินน้ำมัน ลากเข้าไปบัง เข้าไปบังแล้ว
บังที่หายนะบังอะไรครับบังที่หายนะ
เอาน้ำสี่สี่ยัง สี่เจ็ดเก้า อาหารบังไฟแสนเข้าไปนี่ นึกว่าลากเข้าไปบังนะครับ การว่างหางนั่น บอทราบเลยนะครับ จังหวะลากกันว่าล่างนะครับลากเข้าไปบัง อดใจไว้อดใจรอครับ สิไปออกจุดใดนะครับจะไปโพจุดใด